ตัวนี้เป็น Godex scanner รุ่น 1D นะครับ หรือเราเรียกว่ารุ่น GS220 นะครับ เป็นตัวที่ทาง GODEX ผลิตขึ้นมา เพื่อตอบสนองกลุ่มลูกค้าที่ใช้บาร์โค้ดแบบ 1D ครับ วิธีการใช้งานก็เพียงแค่ ติดตั้งเสียบ USB เข้ากับเครื่องโน้ตบุ๊ก วิธีการยิงนะครับ